ได้ตัดออก เวทีเขาได้ตัดออกได้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเวทีเราตัดออกทุกด้านนะครับด้านซ้ายด้านขวาตัดออกหมดนะครับ อ่าแล้วก็ ตู้ลำโพงก็จะมาอยู่ด้านหน้าเวทีก็ขยับเพราะว่าปกติแล้วเวทีอ่าตู้ลำโพงก็จะต่อกับนั่งร้านไปแต่ด้วยความว่าสถานที่จำกัดนะครับก็เลยได้ย่อเข้ามาวันนี้ก็จะเป็นอ่าลำซิ่งวงใหญ่นะครับที่ อ่าจะมามอบความสุขในรูปแบบ ลำเรื่องต่อกรให้พี่น้องชาวบ้านธาตุสุรินทร์ได้ดูได้ชมกันนะครับอย่างนั่งร้านด้านข้างก็ขึ้นไม่ได้นะครับสลิงเราก็ขึ้นไม่ได้นะครับผมเพราะว่าติดต้นไม้ใหญ่ ติดต้นไม้ใหญ่ ครับ ตอนนี้ก็ทยอยกันทยอยขึ้นฉากขึ้นประดับเวทีกันอยู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเข้ามาแล้วลำอยู่บ้านธาตุนะครับอำเภอรัตนบุรี น้องอามอยู่ไสลูก อามได้ไปน้ำวงบ่ลูกหรืออยู่บ้าน สุพิษมีหมองนางบอนอพอตอนนี้ถ้าใครมายังพอมีด้านหลังนะครับและอัศจรรย์ <laughs> มีอัศจรรย์กับบันเชียจิล่าพี่น้อง บันเชียจิล่าเพราะว่า คือมันบ่มีหมองนางเขาเจ้าเลยต้องได้ทำแบบนี้พี่น้องได้ทำให้คนเบิ่งขึ้นเป็น step นี่ step แบบนี้ เพราะว่ามันขยายไม่ได้แล้ว หนุ่มไกลศรีสะเกษไหมครับพ่อไม่ไกลลูก เลยแยกส้มปล่อยมาไม่กี่กิโล ครับเลยแยกส้มปล่อยมาไม่กี่กิโลมาเลยนะลูกมาเลย ครับ นี่คือใครมาแบบไม่มีเสื่อก็จะมานั่งตรงนี้นะครับ แต่ห้ามคนเมาขึ้นนะครับเพราะว่าหัวจะทิ่มลงมา งานนมัสการครับงาน นมัสการงาน พระธาตุนะครับ องค์พระธาตุ มือนี้วงใหญ่อยู่อุดรครับพ่อมืออื่นมีงานวงหน่อยอยู่ปราจีนครับเอาโชคโชคมันมันนะลูกเด้อหิ่งปังปัง โอ้ให้พ่อขึ้นไปร้องเพลงในเด้อรถอันสิบหกล้อ ให้พ่อขึ้นไปน้ำจักเมือนได้เด้อลูกเวทีรถสิบหกล้อนะ ครับ ประถมเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับบริหารโดยลูกอาร์มลูกดาบสอนะครับซึ่งวันปีนี้ อ่าเป็นวงแรกครับที่มีอ่ารถสิบหกล้อทำเวทีเครื่องเสียงมาตรฐานให้กับอ่าประถมเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ ใครอยากได้รูปแบบ อ่าเวทีเคลื่อนที่ แบบ อ่ามาตรฐานอลังการครับ ประถมเอนเตอร์เทนเมนต์เลยนะครับผมศิลปินมากมายมี stand ครับมี stand ให้นั่งเพราะว่าสถานที่มันไม่มีก็เลยต้องใช้ระบบนี้ ครับ เดี๋ยวรถ ตอนนี้สถานที่แคบมากนะครับ ไม่สามารถขยายได้แล้วเบียบไปเล่นที่ในสถานที่ <laughs> มันน้อยมันเลยเต็มพี่น้อง สถานที่น้อยแล้วก็ทั้งติดต้นไม้ต้นใหญ่นี่นํ ครับต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ คันที่หันหน้าออกไปทางพุ่นกับค่าต้นไม้ จริงๆแล้วกัน แล้วก็ค่าองค์พระพุทธรูป ซึ่งเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ ครับ นี่คือ อ่าวัฒนธรรม อีสานใต้นะครับ เตน้อยกามากครับพี่น้องอันนี้คือคนพื้นที่คนพื้นที่จองแล้ว ที่นี่เหลือเหลือแต่คนพี่น้องทางไกลนะครับที่สิมา บ้านหนูก็พ่อเหรอ บ้านหนูแล้วหนูอยู่บ้านไหมเนาะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับเดี๋ยวพ่อจะพาไป อ่า เยี่ยมชมข้างในว่ามันเป็นงานอะไรว่า สถานที่ <laughs> สถานที่แคบว่า
ป้ายเจ้าเฮ็ดงามๆไปนี่เด้อพี่นา
ว่า
อ่ะ
อำเภออะไรของเรา
เอาพอดมพูนจ้ะ
อ๋อ
ละ ป้ายเจ้าเขียนงามๆเด้อ
เนี่ยถ่ายรูปนั่นแม่ที่ละพ่อน่ะ
อันนี้ เอามามามาครับมา
หัวหน้ามันลำ หัวหน้าหมอลำ
หาเหนียวมา <laughs> มาจากมือแล้วพามาจากมือแล้วอ่ะมาเข้ามาเลยแม่มาเข้ามา
ตะกี้กับพระเอกคือกันลานี่
มารับมอม
เออ
เพิ่นมาจัดงานอยู่นี่
ตะกี้กับพระเอกตัวคือกันละเดี๋ยวนี้จะให้ลูกเป็นเนาะแม่
เออ ครับตอนนี้เท่าแล้วอยู่เบื้องหลัง
แฟนคลับมาไกลแห้งเลยครับ
เออ
แห้งเลย
สินำมาจากพี่หลาน
มาใกล้แห้ง
อ๋อ
หัวหน้าเบิ่งแน่แฟนคลับ
เปลี่ยน
แน่นั่นรบกวน
อันหลวงพ่อมันหลวงพี่
<laughs>
มามาเฮาสิพายที่นี่
เออว่าเขาเปลี่ยนกันเข้ามา
ผู้เฒ่านั่นก็มาเขามา
เข้ามาย้ายเข้ามาแต่มาเฮ็ดบุญแล้วมาถ่ายรูปพร้อมมาแม่เข้ามาพี่แม่เข้ามาพี่อย่ามาใกล้เออ
เบิ่งเตี้ย รุ่นใดแล้วเบิ่งเตี้ย
เออมาทายกับหัวหน้าวงตัวนี้
เออนี่นะยับเข้ามา
เอออ่า
มาผมสูงอยู่ดอกเห็นกันเยอะ
ไฟละงามหัวหน้าบ่
มาทำไมหัวหน้าขับรถอ่ะ
ครับขอบคุณนะแม่เด้ออยู่สอดแจ้งเด้อล่ะ
จ้าว่าสละสิตักบาทแล้วจังสิเมื่อ
บ่แจ้งเมื่อบ่ได้เลยมาทำบุญตักบาตรแล้ว
โอ้โอ้ ครับนนคุณกะ
เออตักบาตรบ่ได้มาบ่หมอลำซื้อมาเฮ็ดบุญ
<laughs> เฮ็ดบุญพร้อม
เออจะไปกินข้าวหลวงพี่แล้วว่าไปกินอยู่ลูก
ครับ ตอนนี้สิพาพี่น้องเบิ้งเบื้องข้างในนะครับผม ว่า
เกิดบุญเพิ่นว่า
ครับนี่คือสถานที่นะครับ
ทำบุญกันเอาไว้หลายๆ
ขึ้นบันไดขึ้นมา
ทำบุญ
เราก็สิเจอ
ก็ต้องทำด้วยใจเจ้าของ
จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้
มันจังสิเกิดบุญเพิ่นว่า
ประมาณนี้
ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ตั้งจิตตั้งใจเอา
ครับ ก็คือด้านในนะครับนี่คือด้านใน
ปรารถนาสิ่งใด อธิษฐานเอา
ด้านในของ อ่าบนบน บนพระธาตุนะครับบนพระธาตุนะครับบนพระธาตุ
อธิษฐานเอาไปเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ คุณละ ทางเวียนออกคุณละ
นี่ก็คือองค์พระธาตุนะครับผม
ไปกราบ ขอพร ขอบรมสารีริกธาตุของเราตะกอนคุณพ่อคุณแม่
ครับ ในองค์พระธาตุก็จะมีสารีริกธาตุด้วยนะครับ
ทางใด เพียงทองมาแล้วก็คุณละทางด้านซ้ายคุณละย่างตรงเข้าไป
อืม
ทางเวียนออกมาเข้า
จะประมาณนี้ คือ ด้านในเด้อพี่น้องเด้อนี่คือด้านใน ครับอยู่ในตรง คือเป็นสารีริกธาตุ ครับ
หรือว่าผู้ใดเป็นมาลองยองแย่ความเจ็บความไข้ความหายความโรค เป็นพยาธิโรคา
เจ้าภาพอยู่บ่เนาะพี่เต้ยผ่องใสอยู่ไหมเนาะพี่เต้ยผ่องใส
มันโลบาดจะมาตกเด้
สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ
อทางเวียนโลกนี่เด้อ
แต่พ่อยังไม่ได้ทักทายนะครับแต่พ่อก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับ
ผู้ใดเกิดวันจันทร์ผู้ใดเกิดวัน อังคารผู้ใดเกิดวัน
ยังไม่อ่านรายชื่อนะครับ
พุธผู้ใดเกิดวันพฤหัสอยู่นี่ละ
พาพี่น้องกำลัง พาพี่น้องชั่วข้างในก่อน
ผู้ใด เจ็ดสี่
ครับมีหลายมุมหลายด้านครับ เพราะว่าสถานที่ตั้งเวทีแบบ
พระธาตุปฏิสังขรณ์
แคบ ก็สิ่งปลูกสร้างหลายพี่น้องกว้างสำหรับในการสิ่งปลูกสร้าง
ทำปีหน้าทางเวโล คุณพ่อคุณแม่ มาทำบุญ
ปฏิจัดงานไงทุกปีทุกปีครับปีละหลายคณะอยู่
ร่วมกัน ปีนี้โอ้ ย
ปีนี้พ่อก็ยังพันรู้ว่ามีคณะใดแน่เข้ามา
ว่าจะหอดบุญเดือนสามอีกอ่ากับปีหน้าผู้เด้อพ่อแม่พี่น้องจังที่ใดทำอีกอ่าจังที่ใดอ่าเบิ่งงานจังที่อีกจังที่ใดมา
ครับ ครับ
อ่าถ้าบ่มีถ้าบ่มีบุญจังสี่ก็เลยบ่ได้พอหน้าพี่น้องอ่า
เดี๋ยวจะพ่อพาย่างไปเบิ่งทางล่าง
อ่าคุณพ่อคุณแม่ได้มาทำกันเอาไว้ ก็ขายยาย ว่า ยายวันน้องตาพูด อนุโมทนานำอาจารย์
พาย่างเบิ่งบริเวณก่อนพี่น้อง
ความเจ็บอย่าว่าได้ความไข้อย่ามีความสุขเด้อ
ครับทางเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้ครับทางเข้ามาวัดจะหยอดเหรียญนะครับ ก็ได้ขายบัตรนะครับแล้วแต่สภาพพี่น้อง เข้ามาแล้วก็สิมานี่คือสักการะตรงนี้ก่อนสักการะคารวะตรงนี้ก่อน ครับหม่องเฮ็ดบุญมีหลายหม่องหลายที อันนี้ก็ปูฤาษีปูขาวอยู่ข้างล่าง ว่า อยู่วัดอย่าลืมปู่กับแม่เรียกกับแม่มาด้วยนะ เอาแล้วเอาแม่มาด้วยไหม อ่า เข้าเดินหน้ารถบัสเลย